ช่วงเนี้ย เรียกได้ว่าเศรษฐกิจมันอาจจะแบบลงมานิดนึง คนมันอาจจะ struggle นิดนึง ในส่วนของปาร์ตี้อ่ะมันก็จะ scale down ลง scale down หมายถึงแบบว่า 1 งาน1คอนเซปต์1กลุ่มพี่อยากจะทำให้มันเหมือนยุคสมัยก่อนที่แบบ3ชั้น3แนว รวมคนเนี่ยหลายๆแนวมาอยู่ด้วยกัน ชื่อณัฐดรุณปัญญาไวนะคะเรียกว่าพี่ดุกดิกหรือว่าดุกกี้ก็ได้ค่ะ ตั้งแต่ตอนเรียนจบอะค่ะเป็นคนชอบการฟังเพลงชอบการแบบออกไปเจอผู้คนสังสรรค์อะไรอยู่แล้วแล้ว scene ปาร์ตี้ยุคนั้นอะมันเป็น scene ที่คล้ายๆกับเป็นการ DIY คนอยากทำอะไรขึ้นมาแล้วมันก็เกิดขึ้นได้เลยเราเลยไปเจอเพื่อนที่ชอบแนวเดียวกันรวมตัวกันทำปาร์ตี้โดยที่เราไม่ได้มีโน้ตฮาวอะไรทั้งสิ้นเลยคืออยากจะเป็นปาร์ตี้เปิดเพลงมีเพื่อนที่ชอบแนวดนตรีเดียวกันมาแล้วก็แต่งตัวแล้วก็แต่งร้านสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มตั้งแต่ช่วงนั้นเลยตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ20 ปีละทุกอย่างที่เรา inspire การจัดปาร์ตี้เราในแต่ละครั้งอ่ะมาจากดนตรีเริ่มด้วยการสร้างคอนเซปต์พอสร้างคอนเซปต์ขึ้นมาแต่ละคอนเซปต์มันก็จะมีความแตกต่างเวลาพี่ทำปาร์ตี้พี่จะไม่ชอบทำคอนเซปต์ซ้ำๆพี่จะมีการ refresh ไอเดียเราอยากจะคุยกับคนที่มางานเราอะว่าเราชอบแนวนี้เราเป็นอย่างนี้ก็โดยหลักๆอะมองว่าเป็นคนชอบสนใจอะไรที่มันมีความหลากหลายในส่วนของ culture อยู่แล้วมันสร้าง community มันคือการที่เราได้ขยายวงจากที่เราแค่ฟังเพลงนี้เราชอบแนวนี้เราชอบศิลปินนี้แล้วพอเราทำอีเวนต์ทำปาร์ตี้ขึ้นมามันรวมคนที่ชอบแบบเราเข้ามาหลังจากการรวมคนอ่ะมันก็จะเป็นการ connect กันและกันเราก็จะได้ไปรู้จักเพื่อนใหม่กลุ่มใหม่หรือได้ collab กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความชอบคล้ายๆกันถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เหมือนเราเป๊ะแต่เขารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันมาแชร์กันได้โกเกอร์หลังๆอ่ะเราเริ่มได้ collab กับ festival ล่าสุดเรา collab กับโรงเลไป curate stage ที่จะมีความวาไรตี้ DNA ของโกเกอร์คือต้องเอา LGBT เอา queer เอาความหลากหลายไปใส่ด้วยทำแล้วมันสนุกมาก work มากอะไรเงี้ยซึ่งปีนี้ก็ได้ทำอีก Create Stage 2 วัน 2 คืนกับ festival บางอย่างมันสามารถ adapt ความเป็น unique ความเป็น underground indie ของเราอะไปกับงาน mass ได้โดยที่ไม่ต้องสูญเสียตัวตนมันโตขึ้นเรื่อยๆอะเราได้งานใหญ่มาคนที่ทำงานกับเราเขาก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นเหมือนกันคือพี่รู้สึกว่ามันเริ่มเป็น business มากขึ้นอย่างนี้แล้วกันแต่ไม่ได้เป็น business จ๋าขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเราเริ่มมี power ที่จะไปต่อรองกับงานใหญ่ๆได้ละว่าเราเป็นอย่างนี้เขามองอย่างนี้เรามาอยู่ตรงยังไงให้เขารู้สึกว่าเขา happy กับการที่มีเราอยู่แต่ตัวตนของเราก็ไม่ได้หายไปถ้าคิดว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่เรา passion แล้วรักจริงๆอ่ะอย่ายอมแพ้ ต้อง keep going อ่ะทุกคนทำได้แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะทำได้นานสุดคนที่ยังทำปาร์ตี้ได้นานๆอ่ะพี่ respect เลยนะเขายังผ่านกับอะไรมาได้โดยที่เขายังยึดมั่นว่าเขายังรักสิ่งที่เขาทำและเขายังอยากจะให้สิ่งเนี้ยอยู่ไปเรื่อยๆถ้ารักการจัดปาร์ตี้จริงๆ ต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้นาน